ตีไปข้างหน้าดีครับ มีปลาขึ้น คายเหรอ เดี๋ยวต้องงัดตามสโลแกนแล้ว แต่ปุ๊บรับเลย ไม่ต้องส่งครับ เดี๋ยวลงลึก ส่งแล้วคาย ส่งแล้วคาย ต้องงัดเลย พอจะเอาตัวได้ นี่ครับ ล้างก่อน จะหลุดไหมเนี่ย ล้างแล้วครับ เต็มเต็มครับ ไม่หลุดอย่างนี้ไม่หลุด นี่กะเถ้ารกครับ ไม่ต้องส่ง เดี๋ยวลงลึก นี่ครับ ส่งแล้วคายครับ วัดไม่ติดหลายทีแล้ว นี่ปลาช่อนคลองครับ น้ำน้อยๆ ปลารวม นี่ครับ เอากะเถ้ารกส่งมาให้มันกิน ฝากด้วยครับ เร็วๆนี้เจอกันครับ กะเถ้ารกน้าเอกบ้าเบ็ด ไม่ต้องส่งครับ เดี๋ยวลงลึก เฉียบ